สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ ยามเย็นนะครับวันอังคารที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะครับ ยามค่ำนะครับตอนนี้ก็ ประเทศไทยก็คือ สิบแปดนาฬิกาสิบหกนาทีครับ ในช่วงของวันนี้เมื่อ แปดสิบ แปดปีที่แล้วนะครับก็เป็นช่วงของ สงครามกลางเมืองครั้งแรกหลังสองสี่เจ็ดห้านะครับก็คือกบฏบวรเดชนะครับ ผมกำลังอ่านหนังสือ เบื้องแรกปฏิปักษ์ ประวัติศาสตร์สยามสองสี่เจ็ดห้ากบฏบวรเดชเขียนโดยท่านอาจารย์ณัฐพลใจจริง ใน เรื่องนี้มี ในหน้า สามสิบสามนะครับสามสิบสาม ถึงสามสิบเจ็ดเนี่ย ก็เป็นการพูดถึงว่า ในหลวงรเจ็ด เตรียมที่จะ เอาคืนนะครับจะประหารชีวิต คณะราษฎร ที่มาเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ ไปดู เรื่องราวนี้กันครับรัชกาลที่เจ็ดเตรียมที่จะ ประหารคณะราษฎรเนี่ยอยู่ใน อยู่ใน หน้าสามสิบสามถึงสามสิบเจ็ดนะครับ ผมอยากจะ อ่านให้กับแฟนรายการได้ทราบหน่อยแล้วกันครับ นี่คือคุณพ่อของคุณแซมครับคุณประยูร ภมรมนตรีนะครับอดีตเลขานุการ ของพญามโนปกรณ์ นิติธาดาครับ การรัฐประหารของพญามโนปกรณ์นิติธาดา บันทึกเรื่องราวไว้นะครับว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว นี่นะครับ การกำจัดการกำจัดคณะราษฎร คำพิพากษาศาลพิเศษ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ได้บันทึกเรื่องราวในช่วงเวลาดังกล่าว พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าทรงสั่งการให้ ราชเลขานุการส่วนพระองค์มีจดหมายถึงพญามโนปกรณ์ นายกรัฐมนตรีหลายครั้งให้โยกย้ายแกนนำ นายทหารของคณะราษฎรพ้นให้พ้นจาก ตำแหน่งที่มีการคุมกำลังทั้งหมด จากนั้นให้ตั้งทหารผู้จงรักภักดีเข้ามาคุมกำลัง สำคัญแทน อีกทั้งทรงมีหนังสือเร่งรัดให้นายกรัฐมนตรี เร่งกำจัดคณะราษฎรให้เด็ดขาด โดยในจดหมายมีการใช้คำว่า อย่าตีงูท่อนหาง หมายถึงให้ใช้วิธีการรุนแรงที่สุด ในการกำจัดคณะราษฎร นายประยูร ภมรมนตรีนี่ครับ พ่อของคุณแซมนะครับ แซมยุนันท์ ภมรมนตรี สมาชิกคณะราษฎรอดีต เลขานุการพญามโนปกรณ์ ได้เล่าให้จิตรเสนปัญจสมาชิก สายราษฎร สมาชิกคณะราษฎรสายพลเรือน ฟังว่าหม่อมเจ้านักขัด ได้พูดคุยกับนายประยูร ภมรมนตรีก่อนหน้าวันปิดสภา ว่าวงจักรีจะแก้แค้นผู้ก่อการ ตัดหัวเอาเลือดล้างตีนวงจักรีนะครับ เมื่อ การกำจัดอำนาจในคณะราษฎร ในสภาผู้แทนราษฎรด้วยการงดใช้รัฐธรรมนูญ การรวบอำนาจจากสภาผู้แทนกลับมายังรัฐบาลเพื่อ ตัดกำลังการทางทหารของคณะราษฎรสำเร็จแล้ว ได้มีผู้บันทึกเรื่องราวสั้นๆหลังการรัฐประหาร เมื่อวันที่หนึ่ง เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ของพญามโนปกรณ์ ว่า มีพระราชโองการล่วงหน้าให้ ประหารชีวิต คณะราษฎรโทษฐานก่อการกบฏต่อราชวงศ์ จักรีในการโค่น ล้มการปกครองสมบูรณาสิทธิราช จากนั้นให้นำตัวของกบฏ คณะราษฎรเสียบประจาน แก่ประชาชนอย่าให้เอาเป็นเยี่ยงอย่างต่อไปในท้องสนามหลวง ทั้งนี้จากบันทึกความทรงจำของนาย จิตรเสนปัญจะได้บันทึกว่า มีพระบรมราชโองการประหารชีวิต คณะราษฎรในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โดยพระบรมราชโองการฉบับนี้ ปรากฏรายชื่อ คณะราษฎรผู้ต้องโทษประหารจำนวนมาก รายชื่อที่ปรากฏเป็นรายชื่อของคณะ ราษฎรที่ไปขอขมาพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าที่สวนจิตรลดา ทั้งสองคราว คราวแรกชุดขอขมาของนายพันเอกพญาพหลพลพยุหเสนา หลวงประดิษฐ์มนูธรรมจำนวน ห้าสิบสาม คน เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จำนวน แปด คน รายชื่อผู้เข้าขอขมาเหล่านี้เป็นหลักฐานยืนยัน ว่าบุคคลเหล่านี้เป็นกบฏ เขาบันทึกไว้ว่า เจ้าพนักงานอารักษ์คนหนึ่งเห็นว่ามีชื่อของเขาอยู่ใน จึงเอามาให้เขาดู ความจึงแตกขึ้นว่าพระบาทสมเด็จพระปกเกล้า เจ้าอยู่หัวคิดทรงหักหลัง ให้ไปลงนามเป็นหลักฐานไว้ว่าผู้ก่อการ นี้เป็นเหตุสำคัญ ที่คณะก่อการต้องลุกทำการปฏิวัติอีกครั้ง ยึดอำนาจจากพญามโน ในโดยพระบรมราชโองการ ข้อความดังต่อไปนี้ นี่ฮะ ประกาศพระบรมราชโองการปรมาภิไธยพระปรมาภิไธย ประชาธิปกปร มีพระบรมราชโองการเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมให้ประกาศว่า เนื่องด้วยปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่ามีผู้ที่ไปลงลายเซ็นขอขมาวัน ที่ราชวังสวนจิตรลดาเมื่อวันที่เจ็ดและเก้าธันวาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้ร่วมกันคิดกบฏต่อราชบัลลังก์โดยบังคับด้วยกำลัง เข้ายึดอำนาจเพื่อเปลี่ยนแปลงพระราชประเพณีการปกครองสมบูรณาสิทธิราช อันถือเป็นความผิด ฉกรรจ์มหันตโทษฉะนั้นจึงมีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ลงโทษประหารชีวิตด้วยการตัดหัวณท้องสนามหลวงในวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ผู้มีความผิด อันอุกฤษโทษนี้จำนวนหกสิบคนมีรายชื่อดังต่อไปนี้ ในจำนวนหกสิบคนนี้สำหรับผู้มียศและบรรดาศักดิ์มีพระบรมราชโองการ ให้ถอดจากยศและบรรดาศักดิ์ทุกคนฉะนั้น ให้เจ้าพนักงานนำ ผู้มีรายชื่อหกสิบคนนี้ไปดำเนินการตัดหัว ประหารชีวิตณท้องสนามหลวงวันที่ยี่สิบสี่ มิถุนายนสองพันสี่ร้อยสิบหกเวลาย่ำรุ่ง แล้วให้เอา หัวเสียบประจานณท้องสนามหลวง ประกาศมาณวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก พญามโนปกรณ์นิติธาดา หลังจากที่คณะราษฎรสามารถรัฐประหารล้ม รัฐบาลของพญามโนปกรณ์นิติธาดาลงได้แล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบมิถุนายนสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก จิตรเสนเล่าเพิ่มเติมอีกว่า เมื่อยึดอำนาจได้แล้วมีผู้เสนอให้ตัดหัว พญามโน และพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเช่นเดียวกับที่คิดจะทำกับคณะผู้ก่อการ เปลี่ยนแปลงการปกครองที่เป็นรีพับลิกแล้วให้พญาพหลเป็นประธานาธิบดีต่อไป เพราะเห็นว่าวงจักรีไม่ร่วมมือคิด เป็นศัตรูจะยึดอำนาจกลับคืนและคิดฆ่าผู้ก่อการ ต่อคณะก่อการแต่คณะผู้ก่อการส่วนมาก เห็นว่า เมื่อเรายึดอำนาจได้แล้วก็ไม่คิดจองเวรกับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้า อย่างไรก็ตามเมื่อพระบรมราชโองการประหารหมู่ คณะราษฎรประสบความล้มเหลว เนื่องจากคณะราษฎร ได้รัฐประหารขับไล่พญามโนปกรณ์และระงับ พระบรมราชโองการตัดหัวประหารชีวิตคณะราษฎรลงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองสี่เจ็ดหก ได้เสียก่อน จากความทรงจำของนายประยูร พรหมมนตรีเล่าถึงการรัฐประหาร ล้มรัฐบาลพญามโน ปกรณ์ว่า พันโทหลวงพิบูลสงคราม ก็คือจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับ กอดคอข้าพเจ้า น้ำตานองบอกว่ายูน ไม่จำเป็นต้องทำ ยูนบอกว่ายูน ยูนครับจำเป็นต้องทำนะฮะจำเป็นต้องทำไม่มีทางหลีกเลี่ยง เพราะเจ้า ศรี สิทธิสงครามพันเอกพญาศรีสงครามเล่นไม่ซื่อหักหลัง เตียงสั่งย้ายนายทหารผู้คุมกำลังทั้งกองทัพ ผู้ก่อการจะถูกตัดตีนตัดมือและถูกฆ่าตายในที่สุด นี่ครับ ก็คนที่ ไป นำรถถังไปหา พญามโนปกรณ์ก็คือ จอมพลป.นะครับอันนี้ก็เป็นบันทึก หลักฐานในหนังสือกบฏบวรเดชนะครับของอาจารย์ณพลใจจริงสำนักพิมพ์ศิลปวัฒนธรรมมติชนนะครับที่ ในหลวงรัชกาลที่เจ็ด มีความคิดที่จะประหาร ชีวิตตัดหัว กลุ่มคณะราษฎรนะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนกบฏบวรเดช มิถุนา ไม่กี่เดือนนะครับมิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา สี่เดือนครับสี่เดือน สี่เดือนก่อนกบฏบวรเดชเพราะฉะนั้น การแย่งชิงอำนาจ คืน ของในหลวงรเจ็ด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวที่มีต่อคณะราษฎร ในวันอภิวัตน์สอง ยี่สิบสี่มิถุนายนสองสี่เจ็ดห้าก็มีตั้งแต่ วันแรกของสองสี่เจ็ดห้าและมีความพยายาม มาเรื่อยๆนะครับจน หลักฐานในการตัดหัวครั้งนี้ก็ ชัดเจนเลยนะครับว่า จะเล่นเอากันถึงตาย นะ แสดงว่าท่านก็มีความโกรธและก็ความแค้นอยู่นะครับว่าจะต้องเอาคืน แสดงว่าการที่พระราชทานรัฐธรรมนูญ ตอนนั้นก็พระราชทานไปอย่างนั้นน่ะ พระราชทานไปก่อนแล้วค่อยเอาคืนภายหลังนะครับ แล้วค่อยเอาคืนภายหลัง และหลังจากนั้นไม่กี่ไม่กี่เดือนก็นี่ครับเกิดกบฏบวรเดชเกิดขึ้นเพราะพระองค์เจ้าบวรเดชกับในหลวงรเจ็ด สนิทกันมากครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำพิเศษ สวัสดีครับ